<coughs> หายแล้วนะคะ ให้ทาลิปอะ ให้โอกาสปะ ขอทาลิปก่อน หรือไม่ต้องทา แป๊บนึงนะ
Boy, you should know that I've got you on my mind, your secret admirer.
ชึบ
I've been watching you, and I think of you.
สวัสดีทุกคน
I want to be your lady, baby. Your game is on, give me a call,
อุ้ยลงพื้นติด
Your love is strong, I give my all to you.
Should I do?
I think of you. I want to be your lady, baby. Your game is on, give me a call, boo. If your love is strong, I give my all to
วันนี้
you.
<coughs>
Every day I pray my
คือวันนี้จะไปถ่ายรูปทุกคน โอ้ my god เป็นอะไรใหม่ๆมาเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาใช่ปะ จะบอกว่าแฟกก็คือหนูไม่ชอบหนูเป็นคนที่ไม่ชอบถ่ายรูปมากๆแบบ มากๆแต่วันเนี้ยจะไปถ่ายรูปเพราะว่า รู้สึกว่าช่วงเนี้ยต้องถ่ายละ เพราะว่า แบบ รู้สึกว่าช่วงเนี้ย แบบคน คนมุงไอจีเยอะ <laughs> แต่ว่าไม่มีเลยจะเสิร์ฟก็เลยเดี๋ยวจะไปถ่ายรูป เพราะว่า โอกาสมาต้องคว้าไว้ อันนี้จะไปถ่ายรูปแถวแถวเนี่ยไม่บอกหรอก แถวแถวย่านหนึ่ง ที่ฮิตกันอะคือแบบเกิดมาไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยทุกคน งงว่าแบบ ตอนที่แบบเท็กซ์ไปบอกเพื่อนว่า เออไปถ่ายรูปกันไหมเพื่อนแบบ <coughs> what เกิดแบบกินอะไรเข้าไปแบบ คือไม่ได้เปิดเพลงนานมากทุกคนใช้กันแดดทาคอเหรอไม่ใช่กันแดดปกติอะทุกคนแต่ว่าก็ทาเป็นพิธีเพราะว่าปกติก็ไม่ทาหรอกแต่ว่า ก็ตาม feel ไง ก็ไปที่ร้อนๆก็ต้องทาปะ เป็นตัวน่ารักจังเออใช่ปะคิดเหมือนกัน เหนื่อยอะ <laughs> ยังไม่ได้ทาคอเลย คือจะบอกว่าไอตัวที่ไอตัวเนี้ยครีมทาคอหายไปไหนไม่รู้ทุกคน หนูก็เลยต้องเอาอันนี้มาทาแทน ซึ่งโคตรดับเปลืองต่อ ขอยืมหน่อยแล้วกัน ทุกคนว่าหนูหน้าเด็กเหรอวันนี้ หนูแค่เอาหน้ามาขึ้นปะ คือนานๆทีจะเอาหน้ามาขึ้น เพราะว่ารู้สึกว่าหน้ามันเอ๋ออะทุกคน นัดไว้บ่าย 2ต้องนั่งรถไป ตอนแรกก็จะนั่งรถ ขนส่งสาธารณะ แบบไฟฟ้าไป แล้วก็แบบใต้ดิน แต่ว่า คิดไปคิดมามันหมดฟิลละ ก็เลยจะนั่งรถไปแทน หน้าเหมือนตอนเดบิวต์ ก็คือไม่สวยปะ <laughs> หยอก คือมันไม่ได้ขาวขึ้นเลยอะ คือเป็นคนแบบที่คอดำมากอะแบบหรือว่ามันอาจจะเป็นคนที่หน้าขาวมากดีกว่า เพราะว่าทั้งตัวก็ไม่ได้ขาวขนาดนั้น หนูเป็นคนที่แบบ หน้าขาวกว่าคอมาก เพราะว่า มีช่วงหนึ่งใช่ปะ ตอนเด็กๆอะแม่เอาครีมให้หนูทาใช่ปะ ทาหน้าอะไรเงี้ย แล้วแบบครีมมันดีมากๆ จนแบบทำให้หน้าหนูอะ เมื่อก่อนอะ คือหนูอะเป็นคน คือบ้านหนูก็ขาวใช่ไหมแบบเป็นกรรมพันธุ์แบบขาวอะไรเงี้ย แต่ว่าหนูอะไม่ขาวเพราะว่าหนูอะชอบลุยอะไรเงี้ยใช่ปะแล้วก็ไม่ทากันแดดไม่อะไรเงี้ย แล้วแม่เอาครีมอันนึงให้ทาเว้ยโคตรดีอะแบบ กู้หน้ามากอะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่รู้ยังใช้ได้อยู่ไหมเพราะว่าหน้าหนูมันบอบบางลงแล้วครีมมันนั้นมันเป็นครีมแบบครีมหนาๆแบบก็ไม่รู้ว่ายังใช้ได้อยู่ไหมเพราะว่าตอนเนี้ยไม่ได้ใช้สกินแคร์อะไรเลยนอกจากมอยเจอไรเซอร์ของหมอ เพราะว่าไม่กล้าใช้อย่างอื่นอ๋อมีอันนึงที่ใช้แบบเป็นอันเดียวเลยที่ใช้เป็นเซรั่ม ของเกาหลีคือมันดีมากคือ รู้สึกว่าแบบคนแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอนเพราะว่าหนูใช้ได้อะ แป๊บนะ ไม่ได้จะเอาเซรั่มให้ดูนะจะหยิบแป้ง เปิดแอร์ดีกว่า คือตอนแรกก็เปิดแอร์แหละแต่ว่าหนาว วันนี้แต่งหน้าไปตั้งแต่ 11 โมงกว่า คือเวลาตบแป้งที่คอแล้วมันโดนเส้นแบบเส้นเลือดเส้นตรงเนี้ยหลอดลมแล้วมัน เหมือนแบบบีบคอตัวเองอยู่อะ เปิดเพลงเลยเดียวทุกคน คือจริงว่าแต่เราแต่งหน้าหนูไม่ค่อยเปิดเพลงเว้ยเพราะว่า ชอบฟัง YouTube มากกว่า ชอบดู YouTube อะ ไม่สบายเหรอ หายแล้วครับ ได้ยังอะ ขี้เกียจทาคอจุง ได้ยังอะ ได้แล้วมั้ง ได้หน่อยเหนื่อยละ ได้แล้ว วันนี้ไม่ใส่เสื้อฮู้ดเหรอ ไม่ใส่ เพิ่งตื่นเหรอ เออ ก็เพิ่งตื่นอยู่นะ คือแบบนัดกับเพื่อน เพื่อนเพิ่งโทรมา confirm เมื่อเช้า I know
เล็
บสวย คือแบบว่า หนูรู้สึกว่าคนทักเล็บหนูเยอะมากเลยอะรู้สึกดีใจแทนคนที่ทำให้เลยอะ วันนี้ไปถ่ายรูปครับ เพราะว่า ไม่มีเพราะว่าพูดไปแล้วต้นไลฟ์ ว่าเพราะว่าอะไร <laughs> พอละเหนื่อย เสร็จแล้วอะ อลังการไม่อลังการนะ ไม่มีอะไรเลย กินอะไรยังไม่ได้กินอะไรเลย เหมือนโมเน่ป.5โหทุกคนพูดดีๆนะคะคำชมหรือเปล่าวันนี้ มองโอ้โหทำไมทุกคนบอกว่าหนูแบบเหมือนตอนเด็กเลย เพราะว่าหนูเอาหน้ามาขึ้นไง แต่ว่าเดี๋ยวเอาลงนะทุกคน หนูจะไม่มีทาง ให้หน้าแบบนี้ไปโผล่ในจีแน่นอน นี่คือความลับชาวไอเอ็มโอเคนะ ครีมกันแดดเหรอ ไม่ใช่ค่ะ แกงเขียวหวาน หนูชอบทำหน้าอย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้ทำไม เสร็จแล้ว ต้องทาขาไหมขี้เกียจ
ครั้งนี้ เธอคือคำตอบครั้งนี้
ทำไมมีเมนต์แปลกๆเยอะจัง
ใจครั้งนี้ รู้ว่าต้องใช่
ทำไมเมนต์แปลกๆเยอะมากอะ
ฉันจะปล่อย
หรือว่ามันแปลกสำหรับหนู
ให้รัก นำ ฉันไป แค่เพียงเธอยอมบอกฉันหน่อยว่าเธออยากจะเจอบอกฉันหน่อยเพราะฉันอยากจะฟังบอกฉันหน่อย ขอแค่เพียงสักครั้ง ขอแค่เพียงเธอบอกฉันหน่อยว่าเธออยากจะเจอบอกฉันหน่อยเพราะฉันอยากจะฟัง
พอเธอไลฟ์เวลาแปลกใช่ปะใช่ไหมใช่ไหมคิดเหมือนกันเลยคือแบบคิดไว้แต่ไม่ได้พูดอะ แบบว่าเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์เวลาที่ปกติตัวเองไลฟ์ใช่ไหม คิดเหมือนกัน คนโดดงานมาดูไลฟ์เยอะมากเอ้ยเขาอาจจะไม่โดดก็ได้ใช้ Dolly Eye ตัวเดิมกับงานกาล่า งานกาล่าใช้อะไรนะหนูซื้อเครื่องสำอางหนูเปลี่ยนไปเยอะมาก Dolly Eye อันนี้ใช่ไหม สีขาวๆใช่ไหมสีขาวๆใช้ สีขาวๆใช้อันนี้ทุกคนหนูจะบอกว่าหนูเพิ่งได้ลองพื้นอะแบบ คือปกติหนูใช้ cushion ตลอดแล้วแบบหนูเพิ่งได้ลองเอาลองแบบได้ลองรองพื้นอันเนี้ยแบบมันดีมากเลยทุกคนแบบทาแค่บางๆก็พออะ แบบดีมากอะสี 1.5 นะคะ เสร็จแล้วอะทาแป้งนิดนึงแล้วกันแล้วเดี๋ยวต้อง อะไรนะต้องเป่าผมหน้าม้าลงมา ประชุมอยู่ด้วยซ้ำ สู้ๆ โอเคหนูจะไปหยิบไดร์เป่าผมมาเป่าตรงนี้แล้วกัน โอ้ my god สายมันพันอะ ทุกคนสายมันพันแบบหนักมากทุกคนมาเป่าตรงนี้กับหนูเลย ทุกคน หนูจะพูดไม่ได้นะเพราะว่าหนูจะเป่าผมเพราะว่าแล้วเสียงมันก็จะดังด้วยขอโทษนะทุกคน อ้าวไม่เสียบ ไปแล้ว คือแบบเหลือเวลาเยอะมากเลยรู้สึกว่าวันนี้เหลือเวลาเยอะมาก แบบบริหารเวลาดีไปมากวันนี้ เราเปิดอะไรที่มันแบบ boost energy ดีกว่า I love pop music very much. เราจะทา อันนี้คืออะไร ออย มันชอบออกมาเยอะเนี่ยเห็นไหมมันชอบออกมาเยอะหนูต้องสะบัดออก วันนี้โมเน็ตนัดสมัยนัดสหายไปกี่คน หนูนัดสหายไป1คนค่ะวันนี้ คำว่าสหายโดนเส้นมาก ชอบชอบ คือสหายไม่เยอะค่ะ ไม่ค่อยมีสหายคบมาเล่น สหายอยู่ต่างประเทศหมดเลยตอนเนี้ยทุกคนรู้ป่ะเพื่อนหนูไปต่างประเทศกันเยอะมากอิจฉามากแต่ว่าอยู่ตรงนี้ทำงานก็มีความสุขดี แบบเพื่อนหนูแบบคนนึงไปญี่ปุ่นคนนึงไปจีนคนนึงรัสเซียอีกคนนึงไปแบบไปเรียนอังกฤษ ดีเนาะ คือแบบหนูอยากไปญี่ปุ่นมากแบบหนูเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่หนูเป็นคนที่หนูแหละหนูเป็นคนที่สามารถไปญี่ปุ่นได้ตลอดเวลาแบบหนูชอบญี่ปุ่นอะรู้สึกว่าแบบเหมือนเกิดที่นั่นเลยอะซึ่งไม่ใช่หรอก แต่ว่าแบบชอบญี่ปุ่นมากอยากไปญี่ปุ่นมาก แล้วก็แบบอยากไปโคเปนเฮเกนมากเลยอะอยากไปอังกฤษอะ อยากไปต่างประเทศมากแต่ว่าเดี๋ยวขอ หนูตั้งปณิธานไว้ว่าถ้าหนูยังเข้ามหาลัยไม่ได้หนูจะไม่ไปไหนนะ อยากไปต่างประเทศมากแต่หนูต้องเข้ามหาลัยให้ได้ก่อน ไหนๆพูดญี่ปุ่นให้ฟังหน่อย ありがとうพูดไม่เป็นอะ私の名前はモネですหนูทำผมไม่เป็นนะทุกคนอยากลอนผมแต่เราทำไม่เป็นเลยอะ เมื่อไหร่จะทำเป็นสักทีอะ แต่นี่คือช่วงที่ว่างไปนะ แต่ว่าไม่ว่างนะหนูต้องอ่านหนังสือ แก็บเยียแล้วไปผจญไปรอบโลก ไม่เอาอ่ะ เพราะว่า รู้สึกผิดอะถ้าหนูทำอย่างนั้นน่าจะรู้สึกผิด ดูไกลมากของฟ้ามาสเปก ใช่ หนูแบบรู้สึกว่าแบบ ถ้ายังทำตามเป้าหมายไม่เสร็จก็ยังทำอย่างอื่นไม่ได้อะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหนูจะไปเที่ยวรอบโลกได้ไงโดยที่แบบว่าการเงินจะไม่กระทบอะแบบมันใช้เงินนะ แต่ว่า เราก็ต้องทำงานจนกว่าเราจะสามารถไปเที่ยวรอบรอบโลกแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่กระทบกระเป๋าเราอะ ซึ่ง คงจะเป็นตอนที่อายุเยอะมากๆหรือไม่ก็อาจจะไม่มีทางเป็นไปได้ ปล่อยผมหรือมัดผมดี ปล่อยผมแล้วกันมัดผมแล้วหนูติมอะ เธอเข้ามาหาแล้วเหรอยังไม่ได้เข้าค่ะ <coughs> ตอนนี้ม.6 แล้วค่ะ อืม ขี้เกียจใส่คอนแทคเลนส์มากเลยทุกคนแต่ว่าหนูก็จะไม่ใส่คอนแทคเลนส์อยู่ดีนั่นแหละ หนูเป็นคนที่ไม่ชอบใส่คอนแทคเลนส์ มากๆแบบ มากๆคือเมื่อเราโชว์ที่ผ่านมาใช่ปะแต่เวลาไปงานหนูใส่ตลอดนะ แทบจะไม่เคยไม่ใส่อะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ แบบมีไม่ใส่บ้างอะไรอย่างเงี้ย ทดสอบไปว่าถ้าสมมติว่าไม่ใส่ <coughs> ไม่ใส่คอนแทคเลนส์แล้วทุกคนจะยังรักกันอยู่ไหม ล้อเล่นนะ คือ แบบ จะพูดอะไรนะ ลืม อ๋อ คือเราช่วงที่ผ่านมาใช่ปะ คือทุกคนจะเห็นไหมว่าหนูแบบมีอะไรในตาหรือไม่ก็แบบทำตาแบบอย่างเงี้ย เพราะว่าคอนแทคเลนส์หนูอะมันมีอะไรในตาเว้ย มันคืออะไรก็ไม่รู้อะแบบ หนูเดาว่าหนูแต่งหน้าใช่ปะหนูใส่คอนแทคก่อนแล้วหนูค่อยแต่งหน้าใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วหนูใช้เป่าใช่ปะใช้พัดลมอะเป่า แล้วทีเนี้ย pigment ของ palette อะมันเข้าไปติดในคอนแทคเลนส์แต่หนูไม่ได้เจ็บนะทุกคนมันแค่เคืองมากๆอะแล้วแบบ หนูก็ให้พี่โยดูใช่ปะแล้วพี่โยก็บอกว่าเฮ้ยเอ็งมันมีอะไรติดอยู่อะไรเงี้ยคือถ้าพี่โยไม่บอกหนูไม่รู้เลย เออแล้วหนูก็ เอาจริงๆว่าตอนนั้นก็แบบไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องที่คอนแทคเลนส์นึกว่าเป็นที่ขนตาเข้าตา เพราะมันไม่ได้เจ็บเลยแบบในตา มันเจ็บแบบข้างๆมันไม่ได้เจ็บมันไม่เจ็บมันแค่เคืองอะไรเงี้ย แล้ว หนูก็แอบดีใจที่แบบว่าเออดีจังเลยได้ถอดคอนแทค <laughs> แบบไม่ได้มีความคิดเลยที่จะหยิบมาใส่ใหม่เพราะว่า ขี้เกียจ หนูเป็นคนที่แบบไม่ชอบใส่คอนแทคอะแบบ คือแบบ หนูเป็นคนก็หนูก็เป็นคนตาเล็กใช่ไหม แต่แบบตัวจริงมันไม่ได้เล็กขนาดนั้น แต่แบบในกล้องเวลาถ่ายมาแล้วตามันจะลอยอะแบบหนูเป็นคนขี้เหม่ออะแล้วตามันจะลอยบ่อยอะไรเงี้ย เออ ก็ นั่นแหละก็เลยต้องใส่นะคะ เวลาขึ้นเวทีอะไรเงี้ย แต่หนูไม่ได้ใส่ตาสั้นเลยนะสักนิด งงมากที่ทำไมสายตาหนูดีขนาดนี้ เพราะว่าทั้งที่แบบหนูรู้สึกว่าหนูใช้สายตาหนูอย่างหนักแน่นมาก แบบ ใช้เยอะมากแล้วก็ใช้ในที่มืดด้วยแบบ ทำไมโชคดีจัง ทุกคน หนูจะบอกว่าโต๊ะหนูอะ มาส่งแล้วนะที่ทุกคนเห็นหนูไลฟ์อยู่เนี่ยคือโต๊ะใหม่นะ แต่ว่าหนูจะไม่ให้ทุกคนดูหรอกเพราะว่า เราไม่ได้ไลฟ์เวลาเดิม ไว้กลับไปไลฟ์ดึกๆแล้วเดี๋ยวทำเอาโต๊ะให้ดูนะ แต่ให้ดูชุดวันนี้นะ ตอนแรกจะใส่แค่อันนี้เปล่าๆแต่ว่า ไม่เอาอะไม่ใช่ตัวเอง ทุกคนหนูรู้สึกว่าหนูแต่งตัวเรียบร้อยมากเลยอะช่วงเนี้ย แบบหนูก็เป็นคนแต่งตัวเรียบร้อยหรือเปล่าวะ รู้สึกว่าหนูเป็นคนหนูรู้สึกว่าช่วงนี้แต่งตัวเรียบร้อยมากอะ อันนี้ติ่งแบบอะไม่เอาอันนี้มันกระเป๋าเรียนหนังสือด้วยซ้ำ หนูจะไปปล้นกระเป๋าแม่ดีกว่าทุกคน ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ โอเคทุกคนกลับมาละ วันนี้เรามากับการปล้นกระเป๋าแม่ จริงๆมันก็ของหนูนั่นแหละทุกคน ไม่บินไม่บิน กลับมาแล้ว ต่อไปเราจะมาปล้นอ c เซสซอรี่แม่กันนะทุกคน จะใส่สร้อยสองใบ เอ้ย ใส่สร้อยสองอัน เฮ้ย อะไรวะนั่น ทุกคนมันพันกันนะ อันนี้สร้อยหนูนะ แต่ว่า ปกติหนูจะเก็บทุกอย่างไว้กับมาม่าหมดเลย เพราะว่าหนูไม่มีปัญญาดูแลรักษานะคะ <laughs> มีใบไหนแม่ห้ามแตะไหม ไม่มีค่ะ โอ้ยเหนื่อยไม่ใส่ละ ตอนแรกอยากใส่สร้อยที่ทำเองแต่ว่าแบบหายไปไหน Make me wanna make อุ้ยอันนี้น่ารักอะ น่ารักจังเลยอันเนี้ย เอาไปด้วยดีกว่า จุกจิกแล้ว ทุกคนหนูใส่หมวกดีไหม ใส่อันนี้ดีกว่า มาม่าขอยืมนะ ว้า ทำไมเมนนี้มีแต่คนบอกว่านึกถึงตอนเข้าวงใหม่ๆ หนูเป็นคนชอบใส่กระโปรงยาวอะ กระโปรงสั้นหนูไม่ชอบใส่ หนูชอบใส่กระโปรงยาวๆ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เป็นตั้งแต่เด็กแหละ ถ้าไม่ใส่กางเกงก็ใส่กระโปรงยาวเลย ไม่ ทุกคนหนูมีอันนี้ด้วย ไม่เข้าอ่ะ ไม่เป็นไร เหลือทาลิปนะทุกคน แต่ว่าหนูต้องกินข้าวก่อน เดี๋ยวต้องออกไปกินข้าว เสร็จแล้ว จัดกระเป๋าให้ทุกคนดูแล้วเดี๋ยวไปแล้ว วันนี้จะไปถ่ายรูปที่ร้อนๆ ต้องมีอะไรบ้าง บอกตังค์ไม่ต้อง ไม่มีตังค์ ต้องมีลิปอันนี้เดี๋ยวค่อย หมดแล้วอ่ะ เออเข้าแบงค์ต้องไปปะเอาแบบนี้นะเป็นพิธี นี่ไงทุกคนหาหนังสือเจอแล้ว อันนี้พัดลมนะคะ Power bank อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ ออกไปหา power bank ก่อน Power bank เหรอ เจอแล้ว ใช้ได้ไหมเนี่ย แบต 100% แต่ว่าไม่รู้ว่าสายพังวะนะ พัง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาสายตัวเองไป ดีครับ เพิ่งตื่นเลย สวัสดีจ้า นอนกินบ้านกินเมืองสุดๆ ลาเล่น มีที่ไหนไม่ร้อนบ้าง เออ นั่นดิ ไม่มีเลย โดนสัมภาษณ์ที่สยาม เฮ้ย หนูไม่ไปสยาม เบื่อแล้ว ไปจนเอียนแล้ว ไปเรียนหนังสือ หนูไม่ค่อยโดนสัมภาษณ์ที่สยามนะ จำความได้น่าจะแค่3ครั้งเองมั้ง ซึ่งสองครั้งใน3นั้นก็คืออยู่กับเพื่อน โอเค เสร็จแล้วทุกคน จะไปแล้วนะ โอ้ my god ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย ให้เราทุกคนบอกลา นิดหน่อย บ๊ายบาย ทุกคนหนูจะบอกว่าหนูไปเจออันนี้มา จะให้ทุกคนดู สิ่งนี้ อันนี้คือโพลารอยด์ตอนที่หนูจับมือครั้งแรก ทุกคนดูดิหนูยังไม่มีหน้าม้าเลย ไปเรียนเหรอครับ ไม่ใช่วันนี้ฉันไปถ่ายรูปน่ะ ดูดิทุกคนสมัยจับมือที่ MBK อ่ะ คือแบบตกใจมากคิดถึงยิ้มสดใสจัง งะ แต่ยิ้มสดใสแบบไม่ทาลิปหน้านี้ เก่ามากเลยอ่ะทุกคน ไม่มีใครอยู่ในนี้ไม่ต้องน้อยใจนะ อย่างน้อยเราก็ได้เจอกันแล้ววันนี้ คือแบบจะบอกว่าตอนนั้นแบบคนแบบ ดีใจมากที่มีคนมาจับมือหนูด้วยอะถึงแม้ว่าแบบ รอบละแบบรอบละไม่ถึงแบบ คือจำได้ว่ามีคนมาจับมือหนูแบบ รอบหนึ่งชั่วโมงหนึ่งใช่ปะไม่แบบมีแบบรอบหนึ่งแบบแค่5คนแบบไม่ถึง10คนด้วยซ้ำอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้แบบคนจับมือแบบเกินรอบแล้วอะแบบโอ้ emotional มาก บ๊ายบายทุกคน How to go and break my heart in two. บ๊ายบาย หนึ่ง สอง สามฟงใช่เสียงฟง